สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูเรื่องของวิธีการจัดหญ้าเทียมแล้วก็ต่อหญ้าเทียมนะครับแล้วก็มีท่านผู้ชมเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า เราจัดหญ้าเทียมต่อหญ้าเทียมยังไงนะครับ อันนี้ตอนแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การจัดหญ้าเทียมนะครับ การจัดหญ้าเทียมถ้าเป็น หญ้าสนามฟุตบอลเนี่ยก็ต้องใช้คนเยอะนิดนึง แล้วก็ ต้องจัดให้ความห่างนะครับ ระหว่าง ผืนเนี่ยนะครับได้ ประมาณเซนถึงเซนครึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับ ชนิดของหญ้านะครับ แถวทอของหญ้านะครับ ก็ ต้องดูว่า หน้างานเนี่ยนะครับ หรือว่าหญ้าที่ท่านใช้เนี่ยใช้แถวทอแบบไหนนะครับ ถ้า แถวทอทีนะครับ ก็อาจจะเซนเดียวนะครับ ถ้าแถวทอห่างอาจจะเป็นเซนครึ่งนะครับ เพื่อต่อออกมาแล้วเนี่ยรอยต่อมันจะได้ดูไม่น่าเกลียดนะครับ ดูสวยงามเหมือนชิ้นเดียวกันนะครับ ต่อมาเราก็พอเราจัดได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจัดเสร็จปุ๊บ เราก็ ต้องวางจอยเทปนะครับ จอยเทปก็คือผ้าที่วางไว้เพื่อที่จะทากาวนะครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับ ก็เริ่มทากาวนะครับ เริ่มลงกาว แล้วเวลาที่เราลงกาวเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทานะครับให้ทั่วผืน แล้วก็ไอตัวแผ่นที่วางนะครับ ที่ทากาวเนี่ยก็ต้องให้อยู่ระหว่าง รอยต่อนะครับ บางทีเนี่ยพอทาแล้วเนี่ยถ้าไม่อยู่ในระหว่างรอยต่อเนี่ยหญ้าเทียมนะครับ ก็จะ ติดกันไม่สนิทนะครับแล้วก็ไม่ดี หลังจากนั้นเราก็หาวัสดุมาทับนะครับ ทับเพื่อที่จะให้หญ้าเนี่ยเขา ติดกับกาวกับ แผ่นที่รองทากาวนะครับ เพื่อที่ให้ติดให้สนิทแนบแน่น เพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ยนะครับ โอกาสที่ จะหลุดในอนาคตเนี่ยก็เร็วขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวังนะครับ